สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายอ๋อพาพี่พาน้อง มากินอาหารฝรั่งจ้าพี่น้องค่ะเอ้ยพุ่นนะ ข้าวยำไก่แซ่บพี่น้องเอ้ย เค เอฟ ซี คิดอยากไหมพี่น้องว่ามันหยังดอกหาหม่องกินข้าวบ่ได้ก็เลย จอดปั๊มพอดีพี่น้องยายอ๋อก็เลยพาพี่พาน้องมากินจ้าพี่น้องค่ะนี่ อันนี้ก็สั่งเสร็จ ร้อยเก้าเก้ามาพี่น้องกินสองคน ยายอ๋อก็ได้สั่งนี่ ข้าวยำไก่แซ่บมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ แล้วก็นี่ ไก่ทอด เค เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยอาหารฝรั่งก็บ่ถนัดปานใดค่ะ แต่มื้อนี้เมนูตามใจผัวนิดนึงเพราะว่า อ่ากะพอได้นั่นเนาะพี่น้อง แต่ว่าถามยายออก็บ่ค่อยมักอาหารฝรั่งปานใดดอกพี่น้อง <laughs> นะคะมักจกปลาแดกพุ่นล่ะ แต่ว่ามันหาข้าวกินยากก็เลยได้มาแวะกินพอดีมาแวะเติมน้ำมัน เออนะคะ พี่น้องซิมไปแล้วกะ เออ มันก็รสชาติคือลาบหมูนี่แหมพี่น้อง อืมแต่มันแฮ่งเป็นไก่กรอบซื่อๆพี่น้องแซ่บอยู่เดะล่ะ พอได้มีกลิ่นอายของแบบกลิ่นบักพริกกลิ่นข้าวคั่วบ้านเราพี่น้อง <laughs> เออ คันไปอยู่ต่างประเทศได้กินแบบนี้ก็สิไคอยู่ แต่ว่า เค เอฟ ซี ต่างประเทศบ่บ่ค่อยมีแบบนี้เดะค่ะพี่น้องค่ะแซ่บอีหลีคลิป